สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการพาไปแรด from home นะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ Madame Boongkie ก็มีกิจกรรมดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ ก็คือวันนี้เราจะทำกรีกโยเกิร์ตจ้า แต่ว่าจะรอดไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะในส่วนของส่วนผสมนั้นเราก็จะใช้เป็นแค่สองอย่างเท่านั้นเองนะคะ อย่างแรกเลยอันนี้จะเป็นนมสดพาสเจอร์ไรส์นะคะ อันนี้เป็นนมสดไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่ห้อเมจินะคะ แล้วก็จะมีเป็นโยเกิร์ตของโยริดานะคะ เอาให้หมดขวดไปเลยละกัน ต่อมาเราก็จะใส่โยเกิร์ตเข้าไปนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลย แล้วเราคนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการซีลปิดให้มิดชิดนะคะ แล้วก็เว้นไว้ทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเพื่อความ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เพื่อความชัวร์เราก็จะเอาฝาปิดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง นี่ เราจะใช้ฝานี้ละกันมาปิดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ นี่เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามารอพรุ่งนี้กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เออนี่ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่า โยเกิร์ตของเราเป็นยังไง เอาดิ อันนี้ก็เซ็ตตัวแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแยกน้ำออกเนาะ เพื่อให้มีความเป็นกรีกโยเกิร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่จ้าเป็นโยเกิร์ตแบบ อันนี้เลยอะเป็นโยเกิร์ตเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวเอามาลองก่อน เอาอันนี้ออกสิเกะกะ มาเราก็ใช้ผ้าขาวบางนะคะ ผ้าขาวบางในการแยกเอาน้ำเวย์ของมันออก มันก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ Tupperware แล้วก็เดี๋ยวเอาไป แช่ตู้เย็น ค้างไว้อีกหนึ่งคืน โอเคเนาะแล้ววันนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็เราก็พัก โยเกิร์ตนะคะทั้งหมด หนึ่งคืนเต็มๆเลยเนาะ โอเคก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็ได้เป็นโยเกิร์ตอันนี้แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไป ใส่จานตกแต่งให้เรียบร้อย โยเกิร์ตว้าว
You just always in a tight rush that I've been laid back, yeah.
กินตอนเช้าเนี่ยมันจะเลิศมากเลยอะค่ะคุณผู้ชม
I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why you like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you stick around and wait for me.
อืม
I see you wanna come up, but don't switch up on me.
เลิศ อืมว่าโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ ในส่วนของ อี พี ต่อไปเราจะไปทำอาหารหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็มาดูกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะ